จิงโจ้อันตราย นีล โรเบิร์ทสัน สอย นักรบตาหวาน ไคเรนวิลสัน ร่วงไม่เป็นท่า ส่วนพายุไซโคลน เจ้าสิ้นถง แก้แค้นแทนอาจารย์ ส่งนักมายากล ชอนเมอร์ฟี่ กลับบ้าน สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์ รายการ Riyadh Season Snooker Championships 2025 ณ โกลบอลเธียเตอร์ ย่านบลูเลอวาร์ดซิตี้ เมืองริยาด ประเทศซาอุดิอาระเบีย แชมป์เก่าปี 2024 มาร์ค อัลเลน เอาชนะลูก้าเบรเซล 5-1 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 143 แต้ม ติงจุนฮุย เงินรางวัลแชมป์ 250,000 ปอนด์ หรือประมาณ 10 ล้าน750,000 บาท รองแชมป์ 125,000 ปอนด์ หรือประมาณ 5,375,000 บาท รางวัลเบรกสูงสุดเป็นไฮไลท์ของรายการนี้ อยู่ที่ลูกบอลทองคำ 20 แต้ม จะวางหลังตำแหน่งลูกน้ำตาลแบบติดชิ่งบน เมื่อผู้เล่นมีโอกาสที่แทง 147 แต้ม จึงจะมีสิทธิ์แทงลูกบอลทองคำเป็นลูกสุดท้าย รวมเป็น 167 แต้ม แต่ถ้าไม่มีโอกาสแทงเบรกได้ ลูกบอลทองคำจะถูกนำออกจากโต๊ะ เพื่อรอตั้งใหม่ในเกมถัดไป ซึ่งลูกบอลทองคำจะมีมูลค่า 1 ล้านดอลลาร์สำหรับผู้แทงเบรกได้ 167 แต้ม ในรายการนี้นักสนุกเกอร์ชั้นแนวหน้าได้รับการเชิญเข้าร่วมแข่งขันอย่างพร้อมเพรียง นำโดยรอนนี่ โอซัลลิแมน จัดทรัมป์ มาร์ค อาเลน ไคเรน วิลสัน ติงจุนฮุย จอห์น ฮิกกินส์ ชอน เมอร์ฟี่ มาร์ค เจ วิลเลียมส์ และเจ้าซินถง ผลแข่งประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 รอบ 8 คน ใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม นีล โรเบิร์ทสัน ชนะไคเรน วิลสัน 4-0 เฟรม มาร์ค อาเลน ชนะจอห์น ฮิกกินส์ 4-2 เฟรม จัดทรัมป์ชนะมาร์ค เจ วิลเลียมส์ 4-0 เฟรม เจ้าซินถง ชนะชอน เมอร์ฟี่ 4-2 เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 75,000 ปอนด์ หรือประมาณ 3,225,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 8 คน รับเงินรางวัล 50,000 ปอนด์ หรือประมาณ 2,150,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 133 แต้ม นีล โรเบิร์ทสัน ในนัดที่เอาชนะไคเรน วิลสัน 4-0 เฟรม รอบ 8 คน โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ Riyadh Season Snooker Championships 2025 ณ Global Theatre ย่านบลูเลวาซิตี้ เมืองริยาด ประเทศซาอุดีอาระเบีย ไฮไลท์วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม เวลา 3 ทุ่ม นีล โรเบิร์ตสัน พบกับมาร์ค อาเลน ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 29 ครั้ง นีล โรเบิร์ตสันชนะ 16 ครั้ง มาร์ค อาเลน 13 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open 2022 รอบรองชนะเลิศ มาร์ค อาเลนชนะ 6-2 เฟรม และที่สุดมาร์ค อาเลนเป็นแชมป์รายการนั้นแบบเต็มภาคภูมิในสนามบ้านเกิดของตัวเอง ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา นีล โรเบิร์ตสันลงแข่ง 23 นัด ชนะ 17 ครั้ง แพ้ 6 ครั้ง มาร์ค อาเลนลงแข่ง 26 นัด ชนะ 19 ครั้ง แพ้ 7 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา นีล โรเบิร์ตสันมีสถิติที่ดีกว่าในการเจอกันและผลงานในรอบปี เริ่มกลับมาเข้าฟอร์มกันทั้งคู่ ใครพลาดเยอะมีสิทธิ์นั่งดูยาว เวลา 5 ทุ่ม จัดทรัมป์พบกับเจ้าสิ้นถง ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 4 ครั้ง จัดทรัมป์ชนะ 3 ครั้ง เจ้าสิ้นถงชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Champions of Champions 2025 รอบรองชนะเลิศ จัดทรัมป์ชนะ 6-2 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทรัมป์ลงแข่ง 31 นัด ชนะ 22 ครั้ง แพ้ 9 ครั้ง เจ้าสิ้นถงลงแข่ง 25 นัด ชนะ 16 ครั้ง แพ้ 9 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา จัดทรัมป์มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปี การเจอกันคราวนี้อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มของทั้งคู่ ยิ่งมีเงินรางวัลเดิมพันจำนวนสูงรออยู่ ใครพลาดเยอะมีสิทธิ์โดนกระซวกไส้แตก และปิดท้ายรอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม โดยผู้ชนะระหว่างนีล โรเบิร์ตสันกับมาร์ค อาเลนจะพบกับผู้ชนะระหว่างจัดทรัมป์กับเจ้าสิ้นถง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ